เพชรพารวยสวัสดีซี่สุผู้สุคนครับผม มื้อนี้สิมาตามแนวทางลาวพัฒนาของปู่ศูนย์เจ็ดวันพุธ ที่หกมีนาสองห้าหกเจ็ด เมื่อ วันจันทร์ที่สี่ ลาวพัฒนา บนในออกเก้า หนึ่งหา ล่างออกหาเก้า ของปู่ศูนย์เจ็ด บ่เขาเนาะพี่น้องหลุด หลุดทั้งเหล็กวิ่งทั้งเหล็กจับคู่ ขอขอโทษขออภัยหลายพี่น้องเหล็กมีเขาไม่หลุดเนาะบ่ว่ากัน ปูก็หั่งอยากให้ถือ หั่งอยากให้ถือหั่งอยากให้เขาคู่งวด วันพุธ วันพุธที่หก มีนา หก เจ็ด เอา เล่าคือเป็นงองูว่าแหวนนะพี่น้อง ว่าแหวน ที่ไปเขียนเป็นลางเลย ลาวพัฒนา ปู่ศูนย์เจ็ด บน ล่าง วิ่ง ลูด บนล่างวิ่งลูด หก บนล่างวิ่งลูดหกกับเจ็ด จับคู่บนล่าง หกหนึ่ง ศูนย์หนึ่ง สี่หนึ่ง หกเจ็ด ศูนย์เจ็ด สี่เจ็ด หกสี่ ศูนย์สี่ สี่เก้า ก็มีเลขสามตัวเนาะพี่น้องส่วนเลขสามตัว สี่ ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด สี่ เลขสามตัวแล้วพี่น้อง ส่วนเลขสามตัว ถ้าเลขสองตัวนี่สิเป็นบนล่างนะพี่น้องได้เลขสองตัวจะเป็นบนล่าง บ่มีตัวเน้นบ่มีตัวเด่นนะพี่น้องได้ ไม่มีตัวเน้น เก้าคู่บนล่างไปกลับ เอาแคปหน้าจอได้ครับได้ วันพุธที่หก มีนาสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนา ปู่ศูนย์เจ็ด บนล่างวิ่งรูดหกกับเจ็ด ส่วนจับคู่ก็มีหกหนึ่งศูนย์หนึ่ง สี่หนึ่งหกเจ็ดศูนย์เจ็ดสี่เจ็ด หกสี่ศูนย์สี่ สี่เก้า ส่วนเลขสามตัวก็มี สี่ศูนย์หก หนึ่งเจ็ดสี่ ส่วนเลขสองตัวนี่บนล่างไปกลับเด้อพี่น้องเด้อบนล่างไปกลับของปูกับบ่มีตัวเน้นเอาพี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเด้อครับเด้อ มักตัวใดชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง คันบ่มักก็ผ่าน มือ อันนี้ของมือวันพุธ ของมือวันศุกร์นั่นลาวพัฒนาบ่ออกเด้อพี่น้องเด้อลาวพัฒนา วันศุกร์ที่แปดเป็นวันหยุดเด้อพี่น้องเด้อวันศุกร์ที่แปดเป็นวันหยุด เนาะ ลาวพัฒนาบ่ออกเด้อพี่น้องเด้อ เอากราบขอบพระคุณปูศูนย์เจ็ดหลายๆครับผมที่ให้แนวทาง ลาวพัฒนา กราบขอบพระคุณหลายๆครับผม เอาพี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอตามนี้ครับผมมากระจัดคัดกระพันได้ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทาง ก็ขอให้พี่น้องเฮาโชคๆมันๆเรื่อยๆเฮงๆปังๆกันสู้ผู้สู้คนเด้อ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน เอาถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพชรพารวยคลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม